สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนโหราศาสตร์กันในหัวข้อวิเคราะห์ดาวเสาร์ที่เป็นนิจนะคะหลังจากคลิปที่แล้วนี่เราก็วิเคราะห์เกี่ยวกับดาวจันทร์ไปนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงดาวเสาร์กันดีกว่านะคะว่าดาวเสาร์ที่เป็นนิจเนี่ย จะบ่งบอกอะไรได้อีกเนี่ยนะคะ สิ่งที่ มองเห็นเนี่ยนะคะสำหรับดาวเสาร์ที่เป็นนิจเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็คือเจ้าชะตาเนี่ยนะคะถ้ามีดาวเสาร์ที่เป็นนิจเนี่ย เขาบอกว่า คือถ้าดูโดยรวมถ้ากุมลักษณ์เนี่ยนะคะหรือถ้าไม่กุมลักษณ์แต่ว่าได้รับแสงหรือว่าส่งกระแสถึงลัคนาเนี่ยนะคะก็จะส่งผลให้เอารูปร่างก่อนนะคะรูปร่าง ลักษณะภายนอก อาจจะเห็นชัดๆคือเกี่ยวกับเรื่องฟันนะคะฟันอาจจะไม่ค่อยสวยผิดปกติเนี่ยนะคะอาจจะฟันเกอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยเป็นระเบียบฟันไม่ค่อยเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ แต่สมัยนี้นะคะเขาก็จะมีการจัดฟันมีการทำสวยทำหล่อได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่แต่อีกแง่หนึ่งเนี่ยนะคะดาวเสาร์ที่เป็นนิจเนี่ยนะคะเขาบ่งบอกว่า หมายถึง เกี่ยวกับโรคนะคะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อเข่า นะคะหรือโรคที่เกี่ยวกับ กระดูกพรุนอย่างเงี้ย รวมทั้งโรคที่เกี่ยวกับ เส้นประสาทโดยเฉพาะที่ว่า โรคปวดหัวนะคะปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเสาร์เป็นนิจอยู่ราศีเมษเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับพวกเนี้ยนะคะเกี่ยวกับโรคสมองโรคประสาทที่เกี่ยวกับ เส้นประสาทในสมองด้วยนะคะแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับ ข้อนะคะข้อเข่าข้อเท้าข้อกระดูกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะอันนี้ก็ สำคัญนะคะในการพิจารณาเวลาดูนะคะโดยเฉพาะถ้าดาวนี้ ส่งแสงถึงลัคนานะคะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคเหล่านี้ได้นะคะ ส่วนที่มองเห็นอีกเนี่ยนะคะ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรือนของราศีเมษซึ่งมีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคารเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย เหมือนกับ ทำงานหนักนะคะ เหมือนกับจะต้อง รับภาระอะไรมากๆมีหน้าที่รับผิดชอบสูงนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เหมือน ต้องทำงานเยอะ มีภาระเยอะก็เลยดูเหน็ดเหนื่อยนะคะดูเหน็ดเหนื่อยมาก แล้วก็เหมือนร่างกายก็จะทรุดโทรมได้ง่ายนะคะเพราะว่า ทำงานหนักนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เขามองเห็นอย่างหนึ่งคือว่าถ้าดาวเสาร์เนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วยิ่งถ้ากุมลัคนาก็จะเห็นได้ชัดนะคะในสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากนี้ ดาวเสาร์ยังบ่งบอกอีกเนี่ยนะคะว่าเสาร์ที่เป็นนิจเนี่ยนะคะยังบ่งบอกได้อีกว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะไม่ควรจะทำธุรกิจ หรือลงทุนที่เกี่ยวกับที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ นะคะธุรกิจที่เกี่ยวกับการผลิต เกี่ยวกับ เหล็กนะคะหรือ ธุรกิจ ที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะคะเป็นงานก่อสร้างอะไรทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าลงทุนแล้วก็อาจจะได้ผล ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะหรือไม่ก็ขาดทุนเลยก็ได้นะคะเพราะว่า เสาของเราเนี่ยได้ตำแหน่งที่เสียที่เสื่อมเนี่ยนะคะมันก็จะทำพวกนี้ไม่ค่อยได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเกี่ยวกับพวกโลหะอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษนะคะก็ให้ดูด้วยว่าตัวเองจะทำธุรกิจอะไรก็อย่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเหล็กเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเกี่ยวกับที่ดินนะคะ หรือ บางทีก็จะเป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมใหญ่ๆเกี่ยวกับการผลิตเลยนะคะอันนี้มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ส่วนด้านอื่นเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้กล่าวถึงเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวเสาร์ในราศีเมษและเนี่ยถือว่าได้ตำแหน่งนิจเนี่ยนะคะให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคสมองนะคะโรคสมองนี่เราต้องระมัดระวังมากหน่อยนะคะโรคสมองโรคเส้นประสาทโรคกระดูกอันนี้นะคะต้องดูแลตัวเองมากๆแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงอะ พักผ่อนให้เพียงพอเอาใจใส่ชีวิตตัวเองหน่อยนะคะแล้วชีวิตก็จะดีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะที่เกี่ยวกับดาวเสาร์ที่เป็นนิจนะคะลองไปดูกันว่าเรามีคนใกล้ชิดที่มีดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้ไหมนะคะแล้วชีวิตเขาเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะหรือถ้าเขายังไม่ได้ทราบว่าเขามีเกณฑ์เสี่ยงอะไรเราก็สามารถตักเตือนเขาได้นะคะก็เป็นการช่วยเหลือคนรอบข้างได้นะคะแล้วก็เป็นการเรียนดูดวงของเราแบบเพลินๆต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่สามารถที่จะตอบคอมเมนต์ได้กับทุกท่านนะคะถ้าเป็นการถามในลักษณะที่ดูดวงมากเนี่ยนะคะ ก็จะตอบไม่ได้เลยบางทีมัน ตอบยาวยาวเกินไปนะคะมันไม่สามารถนะคะแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับ บางทีก็ต้องฟังให้ละเอียดหน่อยนะคะเพราะบางคลิปเนี่ยหลายท่านก็อาจจะฟังยังไม่ทันละเอียดนะคะแล้วก็ถามนะคะบางทีก็จะไม่ได้ตอบนะคะเพราะว่าเยอะมากนะคะคอมเมนต์บางทีมันมาหลายๆคลิปนะคะที่ส่งคอมเมนต์มาก็ทำให้เรา ตอบไม่ทันอ่านก็ไม่หมดนะคะเพราะเราลงคลิปไปเยอะนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสติในการดำรงชีวิตใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะเพราะว่าโรคโควิด -19 ก็ยังมีอยู่เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตหน่อยอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะแล้วชีวิตจะปลอดภัยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ